สวัสดีจ้าพี่น้อง มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
เอาลืมเอาอ่ะ
อะไร
กระเป๋าเสื้อชา
เดี๋ยวเขาย่างไปทางนี้ก็ไปได้
เออเอาสายชาร์จก่อน
โมมีมวยตัวมือนี่ มีบ่ มวยมือนี่หรือมวยมือไหน ตื่นหรือยัง มื่อนี้เขาเป็นเด็กซ้ายแล้วดิมื่อนี้ <laughs> นายทหารรายงานตัว <laughs> เราครบแล้วเนาะ เราจะไปด้านนี้ คุณแม่หมอลำอยู่คุณแม่ก็ย่างไปพี่แม่
เอาตะกร้องคือเกี่ยวกาดแท้เห็นบ่น่ะข้างหน้าอหย่างน่ะ
ก็จักเอาจักเอา ย่าง
ส่งกลับบ้านเก่าเด้อ
เอ้ยปากเนาะ
อย่าเด้
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง พูดไม่ดีก็ต้องด่าตัวเนาะ
น่ารักเลย
โอ้ยหมองนอนเพิ่นไปแต่หยุดเนาะ ไก่สะ
อย่าเบาจังสัน
ไม่ใช่นี่ เนี่ยจริงๆตรงนี้ก็มาจอดได้
ที่เราเรียนคือก่อน
เนี่ย
เอา
ดูที่อะไรติดหลังแป้งอะ ไปไปเดิน มานี่น้อง ทำ
เราตักน้ำตัวดิ
เอาถือซอยนี่ เออไปย่างถือกันเลย
เอาของมาเขาพาย
ฮะ
เอาของมาเขาพาย
กระเป๋าเบาๆเอง โอ้บักจังกางเกงเปื้อนไปเลย นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
แค่นั้นเลยเฉยๆ บ่หนาว ไอ้เขาตีแล้วบอกว่าให้เขาวนรถ
ทำไมอ่ะ
มาจอดทั้งทีอะไรที
โอแมนวนเขาพูดไอ้ายแล้วบอกถึกแล้ว วนมานี่เธอจะมาออกใส่คะ
ใช่ก็วนพูดไงวนพูดแล้วก็ลงข้างล่าง
นี่เลยรถไอ้ายก็จอดอยู่มึง บ่มือว่าง
แนมเป็นกันแนมเป็นกับ
ฮะ
เนี่ยเป็นกระตามาบ่เจ้าจะเกีย
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นได้บ่
เออ ไอ้พลอยเบาพื้น
เพราะว่าคนแถวคุณผู้ให้ค่ะ
<laughs> โอ้ย
พอดีที่สักผู้ให้ในวงนี้ไม่มีผู้ดี
นี่ <laughs> จ้า เวทีก็กำลังตั้งพี่น้อง
ด้านหน้าเวทีได้เดินสายไฟ
นี่พี่น้องเฮาก็มาต่อกันทางนอกบัดนี้พี่น้อง
หลายสายนะครับ รถไม่ว่าจะเป็นรถ
ย่างหาแนวกินก่อนบัดนี้
ส่วนตัวรถน้ำยาเอรถมอเตอร์ไซค์รถยังบรินะครับห้ามผ่านเด็ดขาดเด้อพี่น้อง
ไปไป
ถ้าเกิดความเสียหายมานะครับท่านจะได้รับผิดชอบด้วย
โอ้ยเธอ
นะครับฉะนั้นไหนก็
อะไร
ใจเย็นนะงานใหญ่มาก
อย่าผ่านนะครับผมเดินสายไฟมาแล้ว
เนี่ย
นะครับเดินสายไฟซึ่งเป็นสายไฟที่
เอาตำปลาเนี่ยแหละ ตำปลาหรือตำอะไร
ราคาแพงเป็นว่าอย่างนั้นเนาะ การเดินเพิ่นก็บอกเพิ่นนึงแล้วล่ะว่าเฮ็ดจังไดในช่วงนั้นช่วงนี้นะครับรถที่อยู่ทางด้านนี้เพิ่นก็ออกไปหมดแล้วล่ะ
งานให้ทัวร์อยู่พี่ แคบหมู10 บาท
นะครับ
เอาตำปลาทะเลก็ได้
หึ
ฮะจะพางงบ่ ตำปลาทะเลแบบ บ่ใส่กระเทียมนะคะ
กินทะเลป่ะ
เอาจากสักใดสนะหรือจังแบบไหน
เอาตำป่าธรรมดาเนี่ยนะ
แล้วถ้าใส่แค่กุ้งให้มันบ่กินบ่
ไม่รู้กลัวมันอันนี้
ไม่เอาก็ได้เอาแค่กระบอกก็ได้ รถอัน รถแบบนั้นไหม เอียงเขาเป็นเอียงก่อนบ้านเขา
โดนไหม
ลายพินไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
ไป เดี๋ยวมาเอาเด้อพี่
จัดฟรีเด้อการไฟฟ้าหน้าประตูที่ทางใดเข้ามาที่
แม่นจ้ะ
มันจะโดนลายพินนะระวัง
จัดฟรีจัดฟรี
เพราะว่าแบบว่า
ออกไปทางด้านหน้าประตูก่อน
บ่แม่นดอกคัน เฮาสั่งใส่ได้หลายอย่างอ่ะกลัวย้านเพิ่นกะบ่ถูกแล้วมันจืดนะแม่เพราะว่าเคยซื้อแล้วตำปลาทะเล
เอาแบบโคไฟไปนะ
แล้วมันจืด
ตอนที่เขามาเห็นอะไรพอดีมันทายอยู่
อันไหนอ่ะ
นี่แหละลายพินเนี่ย ที่ตกมาคนไทยกินมาดีนะ
อ๋อ เป็นรถมอเตอร์ไซค์เด้ อ้าวอ้าว <laughs> เฮ้ยเธอ
พ่อผู้ใหญ่สมชายจตุเทนขณะนี้อยู่ไหนครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวบักม่วงมาจ้า
ให้มาที่กองอำนวยการด่วน
ข้าวเหนียวมะม่วงขายข้าวเหนียวมะม่วงมาจ้า
ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า
นะครับเพราะว่า
กล่องละจักบาท
ให้โทรเช็คกับ ไฟฟ้า
<laughs>
เดี๋ยวไปทำกันบ้านมาใหม่แป๊บนึงเอาใหม่
บ้านสวนนะครับ
เอาไว้เอาไว้
วันที่มาประชุมท่านก็บอกว่า
ย้ายไป
ตอนนี้30 บาทจ้า
สะดวก ไม่มีปัญ
สาวหาเลยวะ
หาให้โทร
สาวหาเลยวะ
กันเอง60
ทีนี้ในเมื่อไฟมี
เอาวะ
บาท
ปัญหาเราก็ต้อง
ป้าดคูณสอง
เออ 30
โทรหาทางไฟฟ้าบ้านสวนนะครับมาดูแลงาน
ขึ้นคูณสองเลยมั้ย
ขายถึงกันได้60เนี่ย
ว้า
30นี่ไม่ได้เดี๋ยวต้องคนทางอื่น
โอ
30 บ่ขาย
้ย 30มาขาย
เออหาเกินแพงเกิน
เหรอขายเท่าไหร่
60ก็ถูกกว่า
อ๋อโอเค รู้เรื่อง
เขาจะมาเริ่มขาย
รู้เรื่อง อันโอ้อันนี้เป็นลอดช่องบ่หรืออะไร
ไม่ใช่เหรอ
เป็นวุ้นบ่
วุ้นรสชาติ
มอเตอร์ไซค์หล่ะมันโอ้เจ็บ ทีหลังอย่าผ่านนะ
เต้งเอากี่กล่อง
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างไฟ ลืมบอก
เอาข้าวเหนียวม่วงสองกล่องแล้วแต่เดี๋ยวมาเอาขาวหนึ่งเขียวหนึ่งก็ได้มั้ง
เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้อง
เดี๋ยวไปย่างเลาะกัน
คอยกันช่วยกันดูแลครับ
ไม่ลืม
ก็ประกาศบ่อยๆอยู่ครับประกาศบ่อยๆอยู่
ไม่ค่าไหม
อ๋อ
ครับครับ
ไฟดับแล้วเนี่ย อย่าว่าเด้อลงไปแดงคึมลืมมาจะว่า
บอมากินดอก
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเล่นเองอะอุ้ยอยากกินจังเลยเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เฮาก็ดังนำเด้อเฮาเดียเพิ่น
อุ้ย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 
มาทางเทียกับเป็นคณะกรรมการวัดเพิ่นก็ สิบ่ทันได้ยินประกาศนะครับ ที่นี่ กันเพิ่นขี่รถมาเฮาก็ต้อ่ง
มาพี่มาพี
ยึดเพิ่นไว้ซะก่อน
แลนหาแต่ของเล่นได้ดี
นะครับเนาะไอ้เรื่องประกาศประกาศดูอยู่ดีแต่ว่าช่วงเพิ่นบ่ได้ยินก็มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาด้านนี้น้อง
มีเป็ดด้วยวันนี้
น้องมาด้าน
คนเท่าเยอะนะข้าวมันขายก็เป็นรวย
เพิ่นบ่ขายเพิ่นขายเป็นน้ำซื้อน้ำมะพร้าวให้กินเลย
ไม่ปั่นนะ ลูกขายบอ ลูกขาย
พ่อผู้ใหญ่สมชายกันดุนีนะครับขณะนี้ท่านอยู่ไหนนะครับ
อ่าเหรอ
ให้มาที่
อ่าเหรอเรียกว่ารอจับมือ
กองอำนวยการ ด่วนด้วยนะครับ เรามีปัญหาเรื่องไฟ
เอาสำหรับพี่น้องจะใช้คลิปนี้จะขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าอันนี้ก็มาอัปเดตว่ามาหอดงานแล้วส่วนน้องก็ หาอยู่ในเต็นท์แล้วพี่น้องมาหาเบิ่งแนวกินให้ก่อน